ต้องบอกว่ามันดูร้อนรนแบบแปลกๆนะครับที่ทาง OpenAI เนี่ยพยายามที่จะตัดหน้า Google เพื่อเปิดตัว GPT-4o นะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นวิถีทางที่ Google เองเนี่ยดำเนินมาตั้งแต่แรกนะครับนั่นก็คือ Multimodal AI นำความสามารถหลากหลายทั้งรูปภาพข้อความวิดีโอ รวมมาเป็นโมเดลเดียวนะครับสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับซึ่งนั่นคือวิธีที่เป็นจุดเริ่มต้นของ Google Gemini อยู่แล้วนะครับต่างจากทางฝั่ง ChatGPT เองนะครับที่พยายามที่จะแยกโมเดลในช่วงแรกๆนะครับสุดท้ายก็ต้องมารวมกันเหมือนอย่างที่ Google ทำนะครับงาน Google I.O. 2024 นะครับซึ่งผมก็เพิ่งฟังจบแล้วก็มาอัดพอดแคสต์ EP นี้นะครับ Google ก็ได้เปิดตัว Project Astra นะครับซึ่งมันเห็นได้ชัดนะครับว่าความสามารถเนี่ยมันแทบไม่ต่างจากสิ่งที่ GPT-4o ทำและบางอย่างด้วยฐานข้อมูลขนาดใหญ่กว่าของ Google เนี่ยดูเหมือนความสามารถจะเหนือกว่าซะด้วยซ้ำนะครับในบางโดเมน เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเรื่องของการเปิดตัวโมเดลใหม่ของทั้งฝั่ง OpenAI รวมถึงทางฝั่ง Google นะครับซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่ากลายมาเป็นคู่แข่งคู่ต่อกรที่น่าจะมาแย่งชิงความเป็นหนึ่งกันอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าดูเหมือนว่า2บริษัทนี้เองเนี่ยจะมีทรัพยากรรวมถึงเงินทุนจำนวนมหาศาลนะครับที่พร้อมที่จะต่อสู้กันในระยะยาวซึ่ง เมื่อเทียบกับส่วนของโมเดลอื่นๆเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียหรือว่าเชี่ยวชาญไปในบางโดเมนโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงงาน General ทั่วไปเนี่ยสุดท้ายคงหนีไม่พ้นนะครับ2เจ้านี้ก็คือ OpenAI ChatGPT และ Google ที่ส่ง Gemini มาต่อก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากการดูทั้ง 2 การเปิดตัวนะครับเพราะว่าทาง OpenAI เนี่ยชิงตัดหน้าก่อนนะครับเมื่อวานแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ชิงพื้นที่หน้าสื่อไปเป็นจำนวนมากนะครับมันเป็นแผนการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับหรือว่ารู้อะไรบางอย่างนะครับที่ Google กำลังจะเปิดตัวในงาน Google I.O. ที่เพิ่งจบไปนะครับผมเพิ่งฟังจบไปแล้วก็ดู part หลักๆนะครับก็คือส่วนของ Project Astra ที่ทาง Google เปิดเผยออกมาก็คล้ายๆกับสิ่งที่ GPT-4o นะครับที่มีการ demo ใน YouTube นะครับแล้วก็ดูความสามารถมันซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราเห็นได้ว่ามันบ่งบอกอะไรนะครับมันบ่งบอกว่าสิ่งที่ Google ตัดสินใจทำเนี่ยมันถูกต้องมาตั้งแต่แรกนะครับนั่นก็คือรูปแบบของ Multimodal AI นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย AI ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าเป็นรูปแบบของ Unimodal AI นะครับเป็นระบบเดียวที่ได้รับการออกแบบและสร้างขึ้นกับข้อมูลประเภทเดียวเป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้อัลกอริทึมเพื่อปรับให้เหมาะกับรูปแบบนั้นนะครับเช่น Large Language Models ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ สร้างข้อความจากการฝึกฝนเกี่ยวกับข้อมูลประเภทข้อความจำนวนมหาศาลนะครับ ซึ่ง OpenAI เปิดตัว ChatGPT ออกมาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นกระแสใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนหันมามองความสามารถของเทคโนโลยี AI นะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในปีที่แล้วเนี่ยผมก็เคยพูดในพอดแคสต์นะครับก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่เชียร์ Google มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ท่านได้รับไปเนี่ยอาจจะมีความ bias อยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็พูดรวมๆนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย Google ก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกนะครับว่าพวกเขาต้องการสร้าง Gemini ในรูปแบบของ Multimodal AI นะครับก็คือรวมความสามารถทุกอย่างนะครับทั้งข้อความรูปภาพวิดีโอ รวมไว้ในโมเดลเดียวนะครับทำให้เป็น AGI อย่างแท้จริงนะครับ แม้ปีที่แล้วเนี่ยจะโดนกระแสมากมายนะครับ Google เพราะว่าเปิดตัวออกมาเนี่ยก็เหมือนลุกลี้ลุกลนนะครับ เหมือนเร่งเปิดตัวจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเห็นกระแสความแรงของ ChatGPT ก็มีความผิดพลาดออกมาบ้างนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็พัฒนาโมเดลของพวกเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ มีการรวมตัวกันระหว่างหน่วยองค์กร งานวิจัย AI ที่ถือว่าระดับต้นๆของโลกนะครับ มีผลงานฝากไว้มากมายมหาศาลสำหรับวงการเทคโนโลยี AI โลก นั่นก็คือ Google Brain รวมกับทางฝั่ง DeepMind นะครับ แล้วก็รวมตัวกันเป็น Google DeepMind สุดท้ายก็ได้ Demis Hassabis นะครับผู้ร่วมก่อตั้ง DeepMind เนี่ยให้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม ซึ่งเขาก็เป็นคน present Project Astra ที่เปิดเผยในงาน Google I/O ล่าสุดนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ ก็คือ OpenAI กำลังดำเนินการในสิ่งเดียวกับสิ่งที่ Google ทำมาตั้งแต่แรกนะครับนั่นก็คือการมุ่งสู่ Multimodal AI นะครับรวมความสามารถทุกอย่างนะครับ อย่างที่เห็นใน demo นะครับ โอ้โหทำทุกอย่างแบบ real time ได้นะครับ ฟังแล้วก็เข้าใจมี emotion ด้วยนะครับ ซึ่งโอ้โห มันเป็นความสามารถที่ทุกคนตกใจนะครับ เราอาจจะเคยเห็นภาพสิ่งเหล่านี้คล้ายๆกับสิ่งที่ Google Assistant หรือว่า Siri ทำมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีเบื้องหลัง เพราะว่าเราเห็นได้ว่ามันสามารถโต้ตอบกับเราได้แบบเรียลไทม์แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะครับ มันเหมือนกับเราพูดคุยกับหุ่นยนต์ที่มีชีวิตจิตใจจริง ๆ มีอารมณ์ร่วมกับเราจริง ๆ นะครับโอ้สิ่งนี้มันเป็นสุดยอดมากนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวงการเทคโนโลยีโลกเลยก็ว่าได้นะครับ และถ้าใครได้มีโอกาสลองรับชมเนื้อหาการเปิดตัวนะครับของทั้ง 2 โมเดลนะครับทั้งฝั่ง OpenAI รวมถึงในงาน Google I/O นะครับเราเห็นได้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับ เรียกได้ว่าชนกันฟังก์ชันต่อฟังก์ชันเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีบางฟังก์ชันนะครับ ที่มันดูเหมือนว่า Google เนี่ยมันมีข้อมูลจำนวนมหาศาลมากกว่าอยู่แล้วนะครับ พวกเขามีข้อมูลที่หลากหลายนะครับ ผ่านการเก็บข้อมูลมาอย่างยาวนาน ทั้งในรูปแบบของ Search Engine นะครับ มีบอทเข้าไปวิ่งเก็บตามข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ มี Google Maps นะครับ มี YouTube ที่เป็นวิดีโออีกมากมายมหาศาลนะครับ เราจินตนาการว่าหากโมเดล AI สามารถไปเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ เทคโนโลยี AI ของ Google มันฉลาดมากขนาดไหนนะครับ Google แม้จะออกตัวช้านะครับ แล้วก็ประสบปัญหาอยู่บ้างนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ Google ทำเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ การรวมเอาความสามารถทุกอย่างมารวมไว้ในเทคโนโลยี AI ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็น AI แบบอัจฉริยะอย่างที่มนุษย์เราต้องการจริงๆนะครับ มันเหมือนหนังไซไฟ มันเหมือนกับจาวิสในเรื่อง Iron Man นะครับ Google กำลังทำสิ่งนั้น รวมถึง OpenAI ก็กำลังดำเนินรอยตามเช่นเดียวกันนะครับ ในการทำสิ่งเดียวกันนะครับ แต่งานเปิดตัว Google I/O เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็คือหลังจากที่ผมฟังแล้วก็มาอัดพอดแคสต์ EP นี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า งาน present ของ Google เองเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะครับเห็นได้ว่าไปอยู่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของพวกเขาทั้ง Workspace Search Gmail YouTube นำเอาองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ความสามารถของ AI เข้าไปพัฒนาเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เช่นการ cache พวกวิดีโอนะครับทำให้speed ต่างๆ มาเร็วขึ้นหรือว่าอีกมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หลักของพวกเขานะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับ Google มีรายได้หลักมาจาก Google Search นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบ AI ของพวกเขาเนี่ยมันก็ต้องทำอย่างไรไม่ให้กระทบ เครื่องจักรทำเงินหลักของตนเองก็คือ Google Search อยู่แล้วนะครับ ความจริงก็อย่างที่กล่าวไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ Google มีเนี่ยพวกเขาควรทำได้ดีกว่านี้นะครับ ไม่ใช่มาเป็นผู้ที่ตามหลังในเทคโนโลยีที่พวกเขามีสรรพกำลังพร้อมทุกอย่างเช่น AI อย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับ แต่หลังจากผ่านมาสักระยะหนึ่งหลังจากการเปิดตัว ChatGPT นะครับของ OpenAI เราจะเห็นได้ว่าธุรกิจหลักของ Google เนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับ มันยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังใช้งานกันอยู่นะครับ พวก ChatGPT Gemini เนี่ยมันจะเป็นภัยคุกคามต่อ Google อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าบริการ Search Engine ที่เป็นเครื่องจักรทำเงินหลักของพวกเขาเนี่ยเมื่อทางฝั่ง Microsoft นะครับที่ Bing เองเนี่ยมีการนำความสามารถของ ChatGPT เข้าไปควบรวมนะครับ ตอนนี้พวกเขาครองส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นมาได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพียงเท่านั้นนะครับ แต่ว่า Google ยังครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จเหมือนเคยนะครับที่ราวๆเกือบ 90%แต่ก็อย่างว่านะครับยิ่งเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่นะครับการใช้เทคโนโลยี Generative AI ที่เริ่มนำมาใช้แบบเต็มตัวเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะครับ ความเสี่ยงที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจะหันไปใช้แชทบอทหรือบริการที่ใช้ AI ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ทำนายไว้เลยนะครับว่าสุดท้ายคู่แข่งหลักๆเนี่ยใน AGI นะครับจะเหลือเพียงแค่ 2 รายเท่านั้นนะครับก็คือฝั่ง OpenAI กับฝั่ง Google นะครับที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมนะครับดูbackup เบื้องหลังมีพลังการประมวลผลนะครับมีเงินทุนมี Data นะครับOpenAI ก็ backup จาก Microsoft นะครับส่วน Google เองเนี่ยพวกเขาไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับบริการหลากหลายของพวกเขา Data ที่มากมายมหาศาลนะครับอย่างที่เปิดตัวเนี่ยที่ผมบอกว่าบาง domain Google มันได้เปรียบนะครับเช่น ที่ Project Astra นะครับที่มีการ demo เนี่ยมีการถ่ายเข้าไปในวิวบรรยากาศนะครับโดยถ่ายออกไปนอกหน้าต่างที่ Headquarter ของ DeepMind น่าจะเป็นลอนดอนนะครับแล้วก็สามารถอธิบายได้นะครับว่าส่วนนี้เนี่ยมันคือส่วนไหนของลอนดอนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันมาจาก Google Maps นั่นเองนะครับและถ้าเทียบกันเนี่ยทางฝั่ง OpenAI ก็คงไม่สามารถที่จะไปดึงข้อมูลเหล่านี้มาได้ง่ายๆนะครับซึ่งเราเห็นได้ว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยเราต้องเปรียบเทียบหลายๆส่วนนะครับหลายๆโดเมนบางโดเมนเนี่ย Gemini ก็อาจจะมีความสามารถมากกว่าบางโดเมนทางฝั่ง ChatGPT ก็อาจจะมีความสามารถมากกว่านะครับแต่หลังงาน Google I/O ครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้ Google กำลังเร่งพัฒนาแบบเต็มฝีก้าวนะครับและเทคโนโลยี AI เนี่ยมันแบบพัฒนาแบบเติบโตแบบ exponential นะครับความสามารถมันจะเหนือกว่าการแบบพุ่งกระฉูดนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าโมเดลที่ชนะเลิศท้ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่ถูกใจให้กับผู้ใช้งานมากที่สุดใช้งานง่ายที่สุดนะครับตอบสนองกับผู้ใช้งานได้ดีที่สุดที่เป็น AGI จริงๆนะครับใช้งานได้หลากหลายเหมือน Jarvis ใน Iron Man เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบธุรกิจนะครับที่ Winners เนี่ยสามารถที่จะ take all ชิงครองตลาดได้แบบเบ็ดเสร็จเหมือนธุรกิจ Search Engine นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวการเปิดตัว GPT-4o กับ Project Astra ของ Google Gemini ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ